เมื่อไทยเผชิญวิกฤตซ้อนวิกฤต โควิดและสงคราม เงินเฟ้อรุนแรงในรอบ สิบสาม ปี ประชาชนมีรายได้น้อยลง ข้าวของแพง สินค้าเกษตรต้นทุนสูง การเมืองยังไม่รู้จะไปทิศทางไหน ประเดิมสนามแรกกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ชี้ชะตาสนามการเมืองใหญ่ได้หรือไม่ ฟังทัศนะหมอนักบริหาร นายแพทย์บุญวนาสิน
เศรษฐกิจไทยที่น่ากลัวคือเรานี่พึ่งต่างประเทศเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่องเที่ยว สิบสอง ส่งออก ห้าสิบเอ็ด ของ จี ดี พี นะ เราเนี่ยขาดดุลงบประมาณทุกปี และหนี้ครัวเรือนก็สูงขึ้นหนี้ภาครัฐก็สูงขึ้นหนึ่งคือขาดดุลงบประมาณ
ขาดดุลงบประมาณ
สอง balance of payment อันที่สามอันสุดท้ายคือขาดดุลการค้า ถ้าหากสามอย่างมารวมกันเมื่อไหร่นี่เราไม่รอด
อังคารที่ ห้า เมษายนนี้ รายการฐานทอล์ก สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีทางเนชั่นทีวี ยี่สิบสอง และช่องทางออนไลน์ของฐานเศรษฐกิจ